ครับผม ขอบคุณครับผมครับถ่ายรูปได้เลยครับแม่ โอ้โหแก๊งข้างหน้าเนี่ยอารมณ์ดีเหลือเกิน อ่ะต่อเลยแล้วกันกระแสเข้ามาซิครับ อ่ะ ทุเรียนมาแล้วเหรอครับทุเรียน โอเคขอบคุณครับ โอ้โห ได้ไหมจ๊ะได้ไหม พี่ยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิพี่ยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่ซันนี่ 200นะคะขอบคุณนะคะ
โอเคเนาะ หากว่าคุณรักปากดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติดไล่เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะรีรักสาวต้องก้าวไว้ลูกกระท้อนงาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยถูกรับทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจ จะไปไหนอยู่ไกลไหนกำมือพี่ยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิพี่ยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ มาก็น่าลุ้นหุ่นก็จริงแจ๋วเชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแบกขูดมะพร้าวนิดบีบกะทิเมื่อไร จะได้มัน ก็รักเขาเฝ้าแต่มองตาบางต้องว่าสองว่าโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้าบ่อายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงพี่ยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิพี่ยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ ขอบคุณครับนะพักเหนื่อยกันสัก1 นาทีครับผมขอบคุณครับ